นี้ค่ะ มี espresso มี macchiato มี flat white มีลาเต้ แล้วก็คาปูชิโน่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 5 แบบนี้เนี่ยเราจะต้องทำนมให้มันแตกต่างกันยังไงนะคะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเน่ก็จะมาทำเมนูกาแฟที่มีส่วนผสมของนมค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านนะคะก็คือถามเข้ามาว่าแต่ละเมนูนะคะเขาแตกต่างกันยังไงเวลาที่เราทำฟองนมหรือเวลาที่เราใส่นมนะคะ วันนี้เน่ก็เลยจะมาแชร์เมนูนี้ค่ะ มี espresso มี macchiato มี flat white มีลาเต้ แล้วก็คาปูชิโน่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 5 แบบนี้เนี่ยเราจะต้องทำนมให้มันแตกต่างกันยังไงนะคะ เริ่มต้นด้วย espresso ค่ะ espresso นะคะ เราก็จะเสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นกาแฟ1ช็อตนะคะ มี crema สวยๆ ลอยๆ แบบนี้นะคะ เมนูต่อไปนะคะ เราจะมาทำเป็นเมนู macchiato นะคะ macchiato ก็คือทำ espresso ออกมานะคะ แล้วก็ทำฟองนมค่ะ Macchiato นะคะ ก็คือกาแฟที่เราจะทำเป็น espresso นะคะ แล้วเราจะหย่อนฟองนมลงไปนะคะ แค่1ช้อนตักฟองนมนะคะ แค่นี้ค่ะ อันนี้เราเรียกว่าเป็น espresso Macchiato นะคะ เมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น flat white นะคะ จริงๆ flat white เราใช้แก้วสักประมาณ 6 ออนซ์ก็ได้นะคะ แต่ว่าของเน่ไม่มีค่ะ อันนี้ก็คือก็เลยจะสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำฟองนมด้วยนะคะ flat white ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ก็คือเขาจะเหมือนกับลาเต้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าความแตกต่างของ flat white กับลาเต้ก็คือเราจะใส่นมน้อยกว่าลาเต้นะคะ แล้วก็เราไม่ได้ต้องการฟองที่หนามาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เน่ทำฟองมาแบบนี้ค่ะ ก็คือฟองเราก็จะไม่ได้แบบว่าใช้ฟองที่หนามากนะคะ ก็เราจะใส่นมน้อยกว่า ถ้าบางคนบอกว่า หรืออีกเมนูอีกชื่อหนึ่งค่ะบางคนจะบอกว่าเหมือนพิโกโลไหมเมนูพิโกโลก็คล้ายๆกันกับ flat white แบบนี้นะคะก็คือเราจะใส่เราได้กาแฟมาแล้วนะคะแล้วเราก็จะใส่นมลงไปค่ะแต่ว่านมเราจะไม่ใส่เยอะเหมือนลาเต้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะค่ะแก้ว flat white ควรจะแบบเล็กกว่านี้หน่อยนะคะเดี๋ยวนี้ก็เลยจะเทมาแค่แบบไม่เต็มแก้วนะคะเพราะว่าพอดีไม่มีแก้วเล็กกว่านี้นะคะ ค่ะ ขออนุญาตเทเลยนะคะ ด้วยความที่บอกว่าแก้วมันสูงด้วยนะ <laughs> ก็เป็นว่าเราก็จะได้ flat white นะคะเราจะเห็นว่าเขาจะมีความคือโฟมนมแค่บางๆเท่านั้นนะคะอันนี้เราจะเรียกว่าเป็น flat white นะคะ เดี๋ยวเรียงตามลำดับแก้ว เมนูต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นลาเต้กันนะคะส่วนมากลาเต้ค่ะเราก็ถ้าเป็นกาแฟช็อตเดียวอะค่ะส่วนมากเราจะใส่ แก้วที่ไซส์อยู่สักประมาณ 6.5 ออนถึง 7 ออนแถวๆนี้นะคะแก้ววันนี้เนี่ยก็คือแก้วอยู่ที่ประมาณ 7 ออนนิดๆนะคะก็เดี๋ยวนี้คือที่วันนี้เรามาใช้แก้วใสเพราะว่าเราอยากจะให้เห็นความต่างของฟองนมนะคะ พอเป็นลาเต้ค่ะเราก็จะดึงฟองขึ้นมานิดนึงนะคะ นิดเดียว เราได้มาแล้วนะคะถ้าเป็นลาเต้ก็คือเราก็จะทำฟองให้ออกแนวเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็ใส่ได้เลยนะคะ ลาเต้เราก็จะใส่ถ้าเป็นแก้วนี้ก็คือใส่เต็มแก้วได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นลาเต้นะคะ ความหนาของฟองลาเต้ค่ะเขาบอกว่าส่วนมากก็คือจะอยู่ที่ประมาณสัก1 เซนนะคะประมาณนี้นะคะก็คือเนี่ยค่ะเราก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ1เซนหรือประมาณแบบข้อนิ้วหนึ่งประมาณนี้นะคะประมาณข้อนิ้วความหนาของฟองนะคะทีนี้เมนูต่อไปก็จะเป็น Cappuccino ค่ะเดี๋ยวนี้จะมาทำ Cappuccino ให้ดูนะคะ พอเป็น Cappuccino นะคะก็คือเราก็จะใช้แก้วนะคะที่ขนาด ประมาณ 6.5 ถึง 7 ออนได้เหมือนกันนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวนี้ใส่มาเลยนะคะ แล้วก็ทำฟองนมค่ะแต่ว่าพอเราทำ Cappuccino นะคะฟองนมที่เราดึงอะค่ะเราจะต้องค่อยๆดึงให้ฟองเขายืดขึ้นมาด้วยนะคะเพราะเราต้อง Cappuccino เป็นเมนูฟองนมค่ะ เพราะฉะนั้นพอเราใส่แล้วใช่ไหมคะค่อยๆดึง pitcher ลงอะค่ะให้ตัวก้าน steam นมอะค่ะเขาได้แบบว่าทำฟองนะคะ เรียบร้อย พอเราได้มาแล้วเราจะเห็นนะคะ ถ้าสังเกตก็คือคาปูชิโน่เราจะได้ฟองเนียนๆ แต่ว่าเขาจะมีความสูงกว่าตอนที่เราทำเป็น flat white หรือว่าเป็นลาเต้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเทกันดูนะคะ <laughs> ปากมันแคบไม่เก่ง latte art นะคะ <laughs> ปากแก้วมันแคบแต่ว่าเนี่ยอยากให้ดูความแตกต่างของฟองนมนะคะ ว่าฟองนมที่เราได้นะคะ3แก้วนี้ฟองนมที่ได้จะต้องไม่เหมือนกันนะคะ เรามาสรุปนะคะว่า 5 เมนูที่เน่ทำวันนี้นะคะ ก็คืออันนี้เป็น espresso เราก็จะเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะ เป็นกาแฟ1ช็อต อันนี้เป็น macchiato ค่ะ macchiato คือ espresso ที่เรา top หน้าด้วยฟองนม1ช้อนเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็น flat white นะคะ flat white ก็คือเป็นกาแฟที่นม ใส่นมแต่ว่านมจะแบบว่าฟองบางนะคะ แล้วก็ใส่นมน้อยกว่าลาเต้จริงๆควรเสิร์ฟแก้วเล็กกว่านี้นะคะก็อันนี้เป็นลาเต้ค่ะ ลาเต้ก็คือเป็นกาแฟนมสดนมเยอะนะคะ มีความหนาของฟองนมประมาณสักเซนหนึ่งหรือประมาณแบบสักข้อนิ้วหนึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคาปูชิโน่ค่ะ คาปูชิโน่คือกาแฟฟองนมอะค่ะ จริงๆอัตราส่วนของคาปูชิโน่ก็คือเขาจะมีความกาแฟนมร้อนแล้วก็ฟองนมนะคะ เป็น3ส่วนนะคะที่ค่อนข้างจะเท่ากัน ก็คือว่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าครีมของคาปูชิโน่ค่ะ ก็คือฟองเขาจะเยอะกว่าเห็นไหมคะก็อันนี้คือความแตกต่างค่ะของ 5 เมนูนี้นะคะ เน่ก็เลยมาแชร์ให้ค่ะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านถามเข้ามานะคะ ว่าเขาต่างกันยังไงบ้างนะคะ แล้วเราจะเสิร์ฟยังไงนะคะ ก็น่าจะพอได้ไอเดียนะคะ จริง ๆ ต้องบอกว่าวันนี้แก้วที่ใช้อะค่ะเน่แค่ อยากที่จะโชว์ฟองให้เห็นนะคะ ว่าฟองแต่ละอย่างอะค่ะเขาไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยใส่แก้วแบบนี้ให้ดูนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงแล้วหวังว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าดูแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยนะคะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์เรื่องอะไรก็ส่งคำถามเข้ามาที่คอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวเน่ก็จะหาความรู้มาแชร์ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ค่ะ Oriental Coffee Channel นะคะ กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ